สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel MuMinimal นะคะ และคลิปนี้นะคะ เป็นการดูดวงประจำเดือนมกราคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ค่ะ และคลิปนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งในเรื่องของการงาน การเงิน การเรียนนะคะ สุขภาพ แล้วก็ความรักนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครอยากดูความรักนะคะ ประจำเดือนแบบเจาะลึกนะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้ที่ playlist นะคะ โบลงคลิปไว้ให้แล้วนะคะแล้วก็มีเรื่องอยากจะบอกนะคะ ในการดูดวงแบบนี้นะคะ คือการดูดวงแบบ general reading นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ การดูดวงที่แม่นยำที่สุดคือการดูดวงส่วนตัวนะคะ อาจจะดูกับโบก็ได้หรือดูหมอกับหมอดูท่านอื่นก็ได้นะคะ โบไม่ติดไม่ขัดอะไรเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ไม่ใช่เรามาเริ่มกันที่โบติดจากคลิปไหนเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าชาวราศีสิงห์ค่ะ ในเดือนนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ มาดูกัน ขอดูดวงชาวราศีสิงห์ค่ะ ประจำเดือนมกราคมนะคะ ขอไพ่สิบใบนะ โอ้ The Emperor The Hermit อืม แปดเหรียญ สองถ้วยนะคะ แปดคทา ตัวนี้ไพ่โอเคมากเลย อืม สองคทา สิบคทา คิงถือเหรียญนะคะ โอ้ ดีจังเลย <laughs> หกคทา แล้วก็คิงถือคทา โอเค ในเดือนนี้นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ โบมีความรู้สึกว่า อ่านจากความหน้าไพ่เลยนะคะ เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบ เอ่อ อย่างเห็นได้ชัด อืม จะเรียกว่าเห็นได้ชัดไหม โบมองว่าในเรื่องของการงานเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมีความมั่นคงนะคะ เอ่อ มีความ เขาเรียกว่าเสถียรในเรื่องของการงานมากขึ้นนะคะ บางคนบางท่านนะคะ อาจจะได้รับข่าวดีนะคะ เกี่ยวในเรื่องของการทำงาน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การได้รับข่าวดีที่ ที่ ที่ ที่มันเป็นประโยชน์กับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่อง เอ่อ ฐานะทางสังคมอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็มาพร้อมกับภาระที่ค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควรเลยนะคะ แต่โบรู้สึกว่าเขาก็มองตามศักยภาพนะคะ เอ่อ มีผู้ใหญ่นะคะสนับสนุนเห็นด้วยเห็นดีเห็นงามที่จะตอบแทนกับสิ่งที่คุณขยันนะคะ ลงทุนลงแรงทำลงไปนะคะ ในสิ่งที่คุณทำลงไปอ่ะ ในเรื่องของการงานอ่ะ มันค่อนข้างจะบ่งบอกถึงความขยันหมั่นเพียรนะคะ เขามองเห็นถึงความขยันหมั่นเพียรตรงเนี้ยของคุณนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการมี partner มีการมีหุ้นส่วนนะคะ การวางแผนวางแผนขยับขยายสำหรับคนที่ไม่ได้ทำงานประจำนะคะ มีธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็มีแผนที่จะมีคนร่วมหุ้นร่วมลงทุนที่มี ฐานะทางการเงินที่ค่อนข้างดีนะคะ ซึ่งมันเป็นแผนที่แบบคุณรอแล้วก็รอจังหวะมานานที่จะลงทุนในการทำสิ่งต่างๆในช่วง ในรอบๆหลายๆเดือนที่ผ่านมา ซึ่งมันอาจก็ยังจะเป็นแผนในระยะไกลที่ ที่ ที่อาจจะต้องค่อยๆผลักค่อยๆสนับสนุนที่จะทำสิ่งต่างๆลงไปนะคะ ในเดือนนี้ขอให้คุณใช้ความรู้ที่คุณมีนะคะ การมีสติการคิดอย่างรอบคอบ การใช้องค์ความรู้ที่คุณมีเพื่อผลักดันงานหรือโปรเจกต์ต่างๆให้มันประสบความสำเร็จ ในเรื่องของความรักนะคะ คุณอาจจะมีความมั่นคงในเรื่องของความรักเพิ่มขึ้นมานะคะ บางคนบางท่านอาจจะเจอคนที่ถูกใจนะคะ จากสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ การ เอ่อ มีการติดต่อสื่อสารผ่านสื่อกลางแบบนี้นะคะ มีคนเข้ามานะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้นะคะ เอ่อ เมษสิงห์ธนูนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกรนะคะ ที่เข้ามาติดต่อสื่อสาร แต่โดยรวมในองค์รวมในเดือนมกราคมเนี้ย คุณค่อนข้างจะ smooth แหละนะคะ แต่ว่าอาจจะมีภาระหนักในเรื่องของการงานเพิ่มขึ้นมาก็ได้นะคะ ขอให้คุณใช้องค์ความรู้ ใช้สติที่มีนะคะ เอ่อ ในการฝ่าฟันอุปสรรคและงานหนัก หน่วงนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันที่ในเรื่องของ การงานค่ะ ชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างคะ สี่เหรียญ เอ้ย ไม่ใช่ สี่ถ้วย The Strength นะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ การงานค่ะ คุณอาจจะเจอหน้างานเก่าๆนะคะ หน้างานที่คุณเคยทำแล้วแหละนะคะ แล้วโบรู้สึกว่าคุณก็สามารถยังทำได้ดีนะคะ สามารถควบคุมวางแผนกำหนดกฎ งานต่างๆให้มันสำเร็จลุล่วงนะคะ คุณค่อนข้างที่จะแบบเป็น professional แล้วล่ะนะ คุณค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับที่ใช้การคิดการวางแผนมากกว่าที่จะลงทุนลงแรงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการธุรกิจค้าขายส่วนตัวนะคะ ก็เป็นเรื่องดีค่ะที่คุณจะได้ลงทุนได้ค้าขายได้ผลตอบแทนได้กำไรที่ดีนะคะ เนี่ย เก้าเหรียญนะคะ ค่อนข้างมีอิสระในเรื่องของการเงินพอสมควร นะ แต่ว่าโบกำลังจะมองว่าในเรื่องของการงานชาวค้าขายนะน่าจะมีอิสระมีความคล่องตัวมากขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็ stable มากนักนะ ก็ไม่มีเรื่องของเสียเสียหายนะคะ แต่ว่าพนักงานประจำแหละ อาจจะมีความเบื่อหน่ายในหน้าที่การงานบ้างแหละ แต่โบรู้สึกว่าคุณก็สามารถประคับประคองการงานได้ได้ดีพอสมควรนะคะ มาในเรื่องของการเงิน ชาวราศีสิงห์ค่ะ สองดาบ อืม The Devil ไพ่เดือนนี้ก็จะน่ารักมุ้งมิ้งนะคะ พอดีโบได้ไพ่มาใหม่นะ เป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็เป็นไซส์มินิแบบพกพาด้วยนะคะ ก็ อ่า อยากให้ทุกคนได้ดูหน้าไพ่แบบน่ารักนะคะ ไม่ซีเรียสมากนะคะ เป็นองค์พระพิฆเนศนะ The Emperor The Hangman ในเรื่องของการเงินนะคะ บางทีเนี่ย คุณอาจจะต้องตัดสินใจนะคะ การทำธุรกรรมการเงินที่ค่อนข้างรอบคอบนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของการเงินที่มีพันธสัญญาเรื้อรังนะคะ พันธสัญญาหรือว่าการ ผูกมัดทางการเงินนะคะ ซึ่งคุณอาจจะไม่ได้ enjoy มากนะคะ ก็ อย่าใจร้อนหรือรีบด่วนตัดสินใจนะคะ ขอให้ดูความจำเป็นนะคะ หรือแม้กระทั่งการปรึกษาญาติผู้ใหญ่นะ หรือปรึกษาในเรื่องขององค์กรที่มีความรู้นะคะ อย่า อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจในเรื่องของการเงิน หรือว่าแม้กระทั่งการเอาไปลงทุนในสิ่งที่มันดูมืดๆเทาๆ หรือว่าอะไรที่มันไม่ชัดเจน อะไรที่ไม่แน่นอนนะคะ มันอาจจะเป็นพันธสัญญาหรือว่า เอ่อ มันอาจจะแบบถอนเงินออกมาได้ยาก เพราะฉะนั้นการเอาเงินไปลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะคะ อยากให้ศึกษาหรือมีการปรึกษาผู้รอบรู้ ให้ดีก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะคะ มาดูโชคลาภลาภลอยค่ะ เดือนนี้มีไหมคะ โชคลาภลาภลอย ชาวราศีสิงห์ค่ะ โชคลาภลาภลอยเดือนนี้โบมองว่ายังไม่ ยังไม่คุ้มที่จะเสี่ยงนะคะ ก็ ก็ ก็เป็นไปได้ก็เสี่ยงแต่พอสนุกสนานนะคะ อย่าลงทุนลงแรงเยอะนะคะ อ่ะ มาดูการเรียนของน้องๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ The Chariot นะ สิบเหรียญ The Empress หนึ่งเหรียญนะคะ The High Pinch โอเค แล้วก็เก้าถ้วยค่ะ ในเรื่องของการเรียนน้องๆค่ะ ก็ยัง โฟลว์ ไปได้ด้วยดีนะคะ โฟลว์ ไปได้เรื่อยๆนะคะ ยัง ยังอยู่ในระดับที่โอเค น่าพึงพอใจนะคะ เรียนเข้าใจ เรียนคล่อง เรียนรู้นะ แต่ต้องลุยลงทุนลงแรง แล้วก็ใส่ใจในเรื่องของการเรียนให้มากๆนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เกรด A สูงเยอะมากๆ ถ้าคุณมีความตั้งใจนะคะ การทบทวน การใส่ใจในเรื่องของการเรียนเนี่ย มันก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะ มาในเรื่องของสุขภาพ ชาวราศีสิงห์เป็นยังไงบ้างคะ สุขภาพ อืม อุบัติเหตุค่ะ มีไหม มีอะไรต้องระวังไหมคะ โอเค ในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ไม่มีอะไรต้องระมัดระวังนะคะ แต่อาจจะต้อง เอ่อ มีการใช้สตินะคะ เอ่อ ไปการเดินทางไปหาครอบครัวการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ ก็ถือว่าราบรื่นนะคะ บรรลุเป้าหมายดี ในเรื่องของการเจ็บป่วยโมมองว่าก็ไม่มีเช่นกันนะคะ อาจจะมีในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดบ้างนิดหน่อย อารมณ์น้อยใจนะคะ เป็นสุขภาพจิตเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่คุณต้องปรับจูนนะคะ แต่โดยรวมก็สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ อุบัติเหตุก็ไม่มีนะ แต่ว่าการเดินทางแล้วก็ใช้สตินะคะ มาในเรื่องของความรักคนโสดเป็นยังไงบ้างคะ คนโอ้ คนโสดขึ้นสามดาบมาเลย ห้าคาถาอีกต่างหากนะคะ Page of Wands คนมีคู่ล่ะ เป็นยังไงบ้าง อือหือในเรื่องของคนโสดคะ เรามาระวังการที่มีบุคคลอื่นเข้ามานะ หรือแม้กระทั่งคุณเองอ่ะ อาจจะไป ไปรู้จักคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มีพันธะแล้วอะค่ะ มีคนอื่นแล้ว มีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วนะคะ ต้องระมัดระวัง แล้วก็ต้องสืบดูข้อมูลดีๆนะ เพราะไม่งั้นอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันตามหลังมาได้นะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะ อะไรที่มีการผิดพลาด มีความไม่เข้าใจกันนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะมาขอโอกาสปรับความเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องลองปรับจูนปรับอารมณ์ดูนะคะ อันไหนให้อภัยได้ก็ให้อภัย แต่ถ้ามันยังไม่ได้ก็อาจจะต้องรอระยะเวลาใช้ระยะเวลาในการ healing ตัวเองนะคะ ว่าจะยอมให้อภัยเขาไหม แต่ว่าอย่างงอนนานเลยค่ะ ขอให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดี มาดูไพ่ออราเคิลนะคะ อยากจะออกมาบอกว่าอะไรบ้างกับชาวราศีสิงห์ ขอห้าใบ อบายมุขนะคะ เออ บางทีในเรื่องของการเงินนะคะ เมื่อกี้ก็ ก็โผล่ขึ้นมานะ ระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควรนะ การลงทุนไปแล้วมันกลายเป็นพันธะ เป็นหนี้สินระยะยาวนะคะ เอ่อ อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเงี้ยนะคะ คุณอาจจะต้อง เอ่อ เว้นนะคะ หรือว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวจะดีที่สุดนะคะ ลงมือลงแรงทำในสิ่งที่คุณอยากทำนะคะ แล้วก็ปรับจูนนะคะปรับจูนการใช้เวลา balance ในการใช้ชีวิตให้ทุกอย่าง โบเชื่อว่าการที่เราทำในสิ่งที่เรารักนะคะ เราก็จะมีความสุข แล้วก็ทำมันอย่างเต็มใจ ทำมันอย่าง เอ่อ ตั้งใจตั้งมั่นมากพอนะคะ ก็อยากจะให้ดูแลสุขภาพ balance ชีวิตตัวเองให้มันสมดุลมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ อย่างที่บอกการทำงานในสิ่งที่คุณรักนะคะ มันก็มาพร้อมกับสิ่งที่คุณรู้ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ คุณมีความสามารถ คุณมีศักยภาพมากพอที่จะทำสิ่งใหม่ๆนะคะ ขอให้คุณตัดสินใจและลงมือทำนะคะ เชื่อว่าความสำเร็จในสิ่งที่คุณเลือกนะคะ ก็จะอยู่อันใกล้นะคะ โอเค ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการดูดวงประจำเดือนมกราคมสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง MuMinimal ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากดูดวงความรักส่วนตัว เอ้ยไม่ใช่อยากดูดวงคลิปความลับเฉพาะประจำเดือนนะคะ โบทิ้งลิงก์ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะ โอเค วันนี้โบไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ